ก็เข้ามาด้านในแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะต้องมีการลงทะเบียนนะคะ
คือนอนหลับไม่สนิททั้งคืนบวกกับนอนดึกด้วยอ่า
ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> เจ็บไหมคะ
เจ็บค่ะ
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. And, and, and flowers, flowers to me, flowers today, flowers today.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ อิม พี เอส Story นะคะ ทุกคนวันนี้อิมไม่ได้จะพาทุกคนไปเที่ยวหรือไปกินที่ไหนนะคะ อ้าวงงแล้วมาทำคลิปทำไม <laughs> วันนี้อิมจะพาทุกคนมารักษาสุขภาพนะคะ ด้วยการมาที่นี่เลย ธรรมานามัยคลินิกนะคะ ก็ต้องเท้าความก่อนว่าด้วยที่อิมมาเป็นคนที่แบบถ่ายรูปนะคะ แล้วก็เอ่อมีการใช้แขนแบบยกของหรือว่าทำอะไรที่มันผิดท่าแล้วก็มีการนั่งทำงานนะคะ มันเป็นเรื่องราวของพวกที่เอ่อโรคออฟฟิศซินโดรมอะไรเงี้ย เออปวดหลังอะพูดง่ายๆ <laughs> เออมีอาการปวดแขนปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีเพื่อนอิมนะคะ แนะนำให้มาที่นี่ทุกคนเขาก็จะใช้วิธีการแบบจับแล้วก็นวดเรานะคะ เดี๋ยวดูกันว่าอิมเนี่ยจะเขาเรียกอะไรอะต้องซ่อมแซมส่วนไหนบ้าง เดี๋ยวให้คุณหมอแนะนำดีกว่าไปโอเคค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาด้านในแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะต้องมีการลงทะเบียนนะคะ เอ่อในส่วนของชื่อแล้วก็แบบสอบถามเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ว่าเราป่วยตรงไหนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีเอ่อ กรอกสองหน้านะคะ เพราะว่าช่วงนี้ยังอยู่ในช่วง ที่เป็นโควิดอยู่นะคะทุกคน
แล้วมีเพลียหลังตื่นนอนอะไรด้วยไหมคะเพลียทุกทุกเช้าเลย
มีค่ะทุกวัน ใช่
เพราะว่าเหมือนนอนไม่เป็นเวลาอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็คือระหว่างนอนก็มีแบบลุกเข้าห้องน้ำอีกนะ
คือนอนหลับไม่สนิททั้งคืนบวกกับนอนดึกด้วยอ่าปกติความดันประมาณนี้อยู่แล้วไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆไม่ได้วัดนานแล้วอะค่ะแต่ล่าสุดที่วัดอยู่ประมาณร้อยสามสิบ
ไม่ได้วัดนานแล้ว เดี๋ยวนั่งพักแป๊บนึงก็ได้ค่ะเผื่อแบบตะกี้ขยับอะไรนิดนึงมันอาจจะเพราะว่าตัวล่างจะค่อนข้างปกติตัวบนจะสวิงง่ายค่ะตัวล่างเราจะดูเน้นที่ตัวล่างมากกว่าค่ะ
ได้ค่ะอ่ะ ค่ะ ค่ะ
Okay.
ชีพจรก็ปกติดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้มีอาการเป็นแบบไหนนะคะ
หลายอย่างเลยค่ะ ปวดแขนนะคะถือกล้องแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ อ่า
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พอถือกล้องแล้วแบบเหมือนมันแปลบขึ้นมาค่ะแล้วตรงนั้นมันปวดแบบยกแขนไม่ได้เลยประมาณสองอาทิตย์แต่ตอนนี้มันหายแล้วนะคะแต่ว่ามีอาการปวดแป๊บๆอยู่บางครั้งค่ะ
อืม เหมือนแป๊บเหมือนตามแนวเส้นประสาทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็มีปวดหลังปกติเหมือนเอ่อพวกที่นั่งทำงานออฟฟิศซินโดรมปกติค่ะแล้วแล้วเมื่อสองวันก่อนก็คือนอนตกหมอนค่ะ
อ่า
มาหลายโรคมาก
เมื่อสองวันที่แล้วแล้วดีขึ้นบ้างไหมคะพอตกหมอน
ใช่ค่ะ ว่า ไม่ค่ะวันนี้เจ็บมันเจ็บฝั่งเนี้ยค่ะ
อ่าคือไม่ไม่ได้ดีขึ้นเรื่อยๆไม่ค่อยๆดีขึ้น คงที่เรื่อยๆหรือว่าแย่ลง
เหมือนเจ็บมากขึ้นนิดนึงค่ะ
มันเจ็บมากขึ้นใช่ไหมคะแล้วบรรเทาอาการแบบไหนมาบ้างนะคะ
แค่กินยาแค่ปวดอย่างเดียวค่ะ
ทานยาแก้ปวดดีขึ้นไหม
เวลาทานดีขึ้นค่ะแต่ตอน
อ่าคือถ้าฤทธิ์ยาหมดก็เหมือนเดิม
ปวดปกติค่ะ
อย่างนี้อยู่ตลอดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วเวลาเจ็บนี่เจ็บยังไงนะคะ
ตอนแรกมันเจ็บตรงนี้ก่อนนะคะ
เจ็บข้อข้อมือก่อน
แล้วพอเหมือนเราไม่เราไม่ได้หยุดเลยอะค่ะ
อ่าเราใช้ต่ออย่างต่อเนื่อง
มันก็ <laughs> มันก็เริ่มลามแล้วก็ปวดไปถึงนี่เลยค่ะ
อ่า อืมแต่เวลาขยับแขนอะไรตอนนี้ก็ปกติแล้ว
ทั้งแขนค่ะ ตอนนี้ปกติหมดค่ะ
จะเป็นจะมีเริ่มมีอาการเวลาทำอะไรคะ
ถ้ากลับไปถือของหนักๆอีกอะค่ะจะเป็นอีก
อ่า ก็คือเริ่มกลับมาถือกล้องหรือว่ายกของหนัก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าพวกปวดเมื่อยบ่าคอเงี้ยค่ะมันจะมาก่อนพวกคอตกหมอนมันเหมือนกล้ามเนื้อบ่าคอเราตึงอยู่แล้วเราตึงรอไว้อยู่แล้วเหมือนเราแบบผิดท่านิดเดียวหันหน้านิดเดียวตอนนอนอาจจะแบบผิดท่านิดนึงอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เหมือนเวลาแบบตื่นเช้ามามันก็จะปวด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เหมือนคอตกหมอนเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะ
ก็คือเหมือนถ้าถ้าถ้าเราปล่อยให้มันตึงไว้อยู่แล้วมันก็จะมีอาการใช
มันก็มีโอกาสง่ายขึ้น่ บอกว่าเก่งรอไว้อยู่แล้ว
ใช่ คือเหมือนรอแค่จังหวะนิดนึงมันก็จะปุ๊บขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีโอกาสกลับไปซ้ำแล้วก็ที่เดิม
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราต้องเหมือนหมั่นคลายกล้ามเนื้อถ้าไม่ได้มานวดก็ต้องยืดกล้ามเนื้อบ่อยๆเพราะว่าเราต้องใช้กล้ามเนื้อบริเวณนี้อยู่แล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ วัดความดันใหม่แหละ
ความดันพี่สูงนะ
เมื่อกี้ความดันสูง เราอาจจะตื่นเต้น แหมลงแล
อ่าโอเค้ค่ะ
ว
ความดันปกตินะคะ อ๋อตึงมากเลย <laughs> เจ็บไหมคะ
<laughs> เจ็บค่ะ
ช่วงแถวนี้ใช่ไหมคะที่ปวดบ่าคอไม่เมื่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีลงสะบักด้วยไหมคะแนวนี้ ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่
ไม่ค่อยค่ะ ไม่ค่อยค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนบ่าคอมากกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลักษณะงานเป็นแบบไหนคะก้มหน้าใช้โทรศัพท์
ก้มใช้คอมพิวเตอร์ค่ะ
ใช้คอมพิวเตอร์
หลักๆเลยค่ะ ได้ค่ะ
ก้มหน้านิดนึงนะคะ
ค่ะ
ตึงมากเลยนะคะ
ค่ะ
เจ็บไหมคะ
เจ็บค่ะ
เดี๋ยวลองก้มหน้าคางชิดอกนะคะ
ค่ะ
อย่างนี้ตึงตรงไหนมากขึ้นไหมคะ
ตึงฝั่งนี้เลยค่ะ
ตึงช่วงนี้
ตั้งแต่นี้ลงมาถึงนี้ใช่ค่ะ
ตั้งแต่คอลงมาถึงช่วงหัวไหล่นะคะเงยหน้ามองเพดานนะคะ
ค่ะ
ได้เท่านี้เลย
ค่ะ
อย่างนี้ตึงตรงไหนมากขึ้นไหมคะ
ไม่ค่ะ ยังเป็นที่เดิมอยู่ค่ะ
อ่าที่เดิมอยู่ข้างซ้ายจะเยอะกว่า
ใช่ค่ะ
โอเคเอียงหูชิดไหล่นะคะ อ่า อย่างนี้ตึงตรงไหนมากขึ้นไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่อ่ะอีกข้างนึงนะคะ
อันนี้ก็ปกติค่ะ
อันนี้ก็ปกตินะคะโอเคหันหน้าซ้ายขวานะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เจ็บไหม
อันนี้เจ็บนิดนึงค่ะ
เจ็บนิดนึง
ใช่ค่ะ
อ่าอีกข้างนึงนะคะ แต่องศาไม่ได้ทั้งหมดเลยนะ <laughs> ก้มหน้าเงยหน้าใช่เพราะเหมือนคอตึงมากจนเหมือนมันไม่กล้าไปมากกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะ อ่า
อันนี้ถ้าสุกประมาณเนี้ยค่ะ
เจ็บใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่คอตกหนูก็คือข้างข้างนี้
ข้างนี้ค่ะ
ไม่มีเจ็บร้าวมาช่วงหน้าอกอะไรใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อยู่เฉพาะที่เลยตอนนี้เจ็บไหมคะ
อืม
ณปัจจุบันตอนนี้
เจ็บค่ะ ถ้าตรงนี้นะคะ
อ่าปวดตลอดเวลาเจ็บอยู่ตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตลอดเวลาแต่ถ้าถ้าไม่ได้หันก็จะเจ็บ
โอเค
เจ็บปกติถ้าหันก็จะเจ็บมากกว่าปกติ
อืม อ่าโอเคมีเจ็บมากที่สุดเวลาหันใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้อิมก็ขึ้นมาที่ชั้นสองนะคะ ซึ่งชั้นสองเนี่ยจะเป็นห้องที่สำหรับการนวดนะคะ เดี๋ยวเขาจะให้เราเปลี่ยนชุดแบบนี้ ซึ่งเขาวางไว้ให้บนเตียงแล้วทุกคน เดี๋ยวอิมขอเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มนวดกันเลย ตอนนี้เราจะเริ่มแล้วนะคะทุกคน คุณหมอเริ่มก่อนเลยค่ะ คุณหมอกดลงไปเลยค่ะตอนนี้ ของอิมน่าจะ นวดประมาณเกือบสองชั่วโมงอะค่ะ เคสอิมก็คือแบบเน้นช่วงบ่า ปกติต้องนั่งท่านี้ใช่ไหมคะ
ก็เริ่มต้นก็ส่วนใหญ่ก็ต้องนั่งท่านี้ค่ะแต่ถ้ามีเหมือนความดันสูงเนี้ยค่ะก็จะต้องเหมือนนอนนวดเพราะว่าถ้าเกิด กดนวดเวลานั่งมันจะทำให้เหมือนความดันมันขึ้นศีรษะปวดหัวเวียนหัวได้อย่างเงี้ยค่ะก็พิจารณาเป็นแต่ละคนไป
อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะ
มีความดันค่อนข้างปกติค่ะ
ค่ะ
เจ็บไปไหมคะ
ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่
<laughs> มีคนร้องไห้ไหมคะ
<laughs> ยังค่ะ เราจะไม่ไปถึงจุดนั้นค่ะ
อันนี้พี่บีกำลังนวดนะคะ เขาเป็นความดันสูงทุกคนเขาก็เลยต้องใช้ท่านอนนะคะ อันนี้คุณหมอกำลังนวดช่วงแขนอยู่นะคะ เป็นไงบ้างคะความรู้สึกตอนนี้
ตอนนี้รู้สึกแบบปื๊ดคุณหมอจับเหมือนจับเส้นอะไรสักอย่างทำให้ให้ผมรู้สึกตานะฮะ
รู้สึกชาด้วย พี่บีทอ่อนมากเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้อิมก็นวดเสร็จแล้วนะคะ จะบอกว่า รู้สึกผ่อนคลายขึ้นมากเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าอาการต่างๆที่หายปวดปวดแขนปวดคออะไรเงี้ยมีความเบาลงด้วยนะคะ ตั้งแต่มาที่นี่นะคะ คือคุณหมอก็ให้คำแนะนำเรื่องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการนั่งการนอนของเราทั้งหมดเลยนะคะ นอกจากจะได้รักษาอาการเจ็บป่วยแล้ว ก็ยังได้คำแนะนำดีๆจากคุณหมอด้วยค่ะทุกคน ถ้าใครมีอาการปวดหลังหรือว่ามีอาการปวดเมื่อยต่างๆ กล้ามเนื้อปวดแขนปวดขาใดๆ แล้วก็อยากนวดรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อิมก็แนะนำที่นี่เลยนะคะ ธรรมานามัยคลินิกค่ะ เดี๋ยวอิมจะขึ้นลิงก์แล้วก็รายละเอียดไว้ให้ทุกคนเนาะสำหรับวันนี้อิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บอกว่าเจอกันรอบหน้าอิมจะไม่เจ็บไม่ปวดแล้วเนาะ <laughs> ก่อนจบคลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ